มาหนูจะลองร้องดู โอละนอ มันไปไหนต่อ ปาลาแก้มพี่น้องปาลา คนนี้จิวะแปลว่าสวัสดี อีนางนาคนาลี อยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจูนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าคิโนกิ คิ้วข้านของสิงงีแขววองดังมอ ทางที่สกโป ขาโขงก้นขอด งามไปเบิดตลอดงามพอดสุนนอง ว่าจานั่นกะของย้ำปล่อยด่าคน นั่นนี่เป็นมะนองว่าตอนจังไหนต่อ คิดมาฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี่ยวกา กายตั้งแต่น้อยจดใหญ่บ่เคยพอพบพาน มาถึงไหนแล้วล่ะ <laughs> ถึงไหนแล้วดูตามไม่ทันแล้ว ขอบคุณครับ ว่าแล้วสุขห่างแหวงแง่งขี้ง แล้วเลสโก และแม่นว่าเดินนั่งทางปนนางแต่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 ลืมเนื้อ เกือบได้แล้วเจ้า เฮ้ยหาเนื้อก่อนหาเนื้อก่อน ปาลาแก้มพี่น้องปาลา คนนิจิวะแปลว่าสวัสดี เพลงฮิโนกิ มาหนูจะร้องให้ได้เลยนะหนูทำเพื่อ user ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ปาลาแก้มพี่น้องปาลามา โอละนอ แค่นี้ก็เพี้ยนแล้ว มันขึ้นว่าอะไรวะ ปาลาแก้มพี่น้องปาลา โอละนอ แล้วอะไรต่อ เนี่ยเดี๋ยวฟังต้นฉบับแป๊บนึง โอละนอ อ๋อ ข้ามท่อนนี้ไปเลยได้ไหม ละแม่นว่าเด้อไอ ดะแม่นว่าเด้อนายข้าวนี่ได้ไอออกจากที่อีโนกิมัชชาน้อยลอยลงทะเลหลวงหน้าว่ากวงเขตกวงแปซิฟิกกระดิกหางระวังเวินเพิดเพลินละไทยหนอ ห้องยากหลายไหม ไปสิตายว่าละบัดนี้ สู้ชีวิตมากเลยขอบคุณค่ะ